อ่ะครับวันนี้ก็ ไม่ได้ต่อไมค์ต่ออะไรนะครับ ก็ จะมาดูพระ พระริมทาง พระที่ปิดจากริมทาง อ่า เป็นพระที่ถ้าถ้าถ้าจะเคยเห็นริมทางเคยเห็น ถ้าใครขับรถไปตามต่างจังหวัดนะหรือหรือจังหวัด ใกล้เคียงปริมณฑลก็จะมีที่ไปเปิด ขายกัน อันเนี้ยเราสามารถที่จะจับต้องได้แล้วก็ได้ดูด้วยตาของตัวเอง นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในนี่แค่ส่วนหนึ่งที่มาเรามาดูองค์แรกเลยว่างๆเดี๋ยว ไล่ไปเรื่อยๆ เป็นเหรียญเก่า อ่าดูองค์นี้ก่อนเป็นเหรียญเก่า ซึ่ง เหรียญนี้ผมก็ไม่แน่ใจไม่รู้ที่มาเหมือนกันเพราะไม่ไม่ไม่เคยเห็นเลย ชอบความเก่าเก่าจริงๆ อ่ะโหเป็นไง ตานี้คมลึก นะครับ มีโค้ดด้วยมีต่อโค้ดนะครับ เห็น เห็นกันจะจากไป สังเกตได้ว่าคมลึกเป็นยัน เป็นอักขระ นะครับ ด้านหลัง อ่านี่ห่วงเดิมเลยนะ นะครับ เนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยก็ เป็นเหรียญเก่า ก็น่าสะสม ก็ก็เลยเอามาก็ไปเจอริมทางนี้ผมเอาแล้วผมจะไม่ไม่ จะเลือกที่ชอบซะส่วนใหญ่ก่อน มาดูเหรียญต่อไปเป็นหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง กล้องโฟกัสหน่อยอ่า นี่ครับ จะเห็นเป็นดอกพิกุลเลยส่องให้ดู เห็นไหม ครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญใช้งานนะมันก็จะจะเลยมีสึกมีอะไรไปบ้างเอ้ยเบอร์ เนี่ย นะครับลักษณะ อ่าอักขระ ชื่อ ก็มีวงเล็บตรงนี้ว่าแพร ติดวงเล็บไม่ใช่วงเล็บติดอยู่ในวงเล็บ ครับเป็นเหรียญไตรมาสอ่าวัดพิกุลทองนะครับ สองห้าหนึ่งสองเอ้าโห ก็เป็นลงอักขระด้านหลังอย่างนี้เลย เขียนเก่าๆนะครับ อ่า อันนี้อาจจะดูไม่หมดนะอันนี้ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ หลายคนก็จะรู้จักเป็น อะไรอะ หลวงปู่ทิมอย่างเงี้ย อ่า วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง อ่า กล้องโฟกัสให้อัตโนมัติ นะครับ เป็นเป็นพระปิดตานะครับ ด้านหลังก็จะเขียนชัดเจน หลวงปู่ทิม นี่เลย มียันมีปิดทองลงรัก นี่คืออักขระ อ่า เป็นยัน เห็นหลวงปู่ทิมชัดเจนครับ ด้านหน้า เนื้อหาความเก่ามวลสาร อ่า ใครสายเมตตา จริงหลวงปู่ทิมเขามีผงพายกุมารอีกนะ อันนี้ผมก็หายังหาไม่ได้อยู่เหมือนกัน ความชัดเจนนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นเกจิระดับต้นๆ แล้วมีอีก องค์หนึ่งที่อยากให้ดูเลยก็คือเป็น พระอาจารย์ ท่านหนึ่ง ของสมเด็จพุทธจารย์โต จะได้ทำไว้ที่วัดพับ เป็นพิมพ์ตุ๊กตา เรียกพิมพ์ตุ๊กตา หรือเขาเรียกสมเด็จวัดพับนี่แหละ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า นี่เขาเรียกพิมพ์ตุ๊กตา เขา ท่านจะสร้างเป็นพระสมเด็จ เขาเรียกสมเด็จอรหังนะครับ ตอนนั้น อยู่วัดมหาธาตุนะครับ ก่อนอีกนะ สร้างก่อน วัดละสมเด็จวัดระฆัง ท่านได้สร้างไว้เป็นพิมพ์ตุ๊กตา ก็จะเป็นลักษณะนี้ มีคราบติด แน่น นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างไปจะไม่ไม่หมดถ้าหมดเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย มันยังมีอีกที่ไม่ไม่ได้เอามาให้ดู จะเอาเน้นๆ ไม่ให้ดูนะครับ อีกที่ยุคนี้ หากันเยอะแยะจะเป็น อ่าอะไรหลวงปู่โตะอ่าปิดตา ก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่า อันนี้ผงใบลาน เขาเรียกกันอย่างนั้นนะ นี่คือด้านหลัง ข้างบนก็จะนี่เลยครับ เขียนแบบเป็นหลวงปู่โตะ แน่นอนด้านล่างก็จะเป็นวัดประดู่ฉิมพลี เป็นยันอักขระด้านหน้า ฝังตะกรุดอ่า นะครับฝังตะกรุดอ่านี่ นิยมนิยมกันหากัน อ่ะ ดูกันละทีนี้ ข้างๆกันเลย ตรงนี้ อ่าก็จะอยู่ในตระกูลของพระสมเด็จเหมือนกัน เรียกว่า สมเด็จปิลันอ่าอันนี้พิมพ์พระอัครสาวก อ่า ก็เก่าเนื้อหา นี่เลยครับ นี่ก็หายากนะ หายากหายาก อ่า นี่คือสมเด็จปิลัน โอ้ยวางผิด เรามาดูอีกสายหลวงปู่บุญอ่าวัดกลางบางแก้วก็จะไปดังที่เรื่องของ อะไร เจ้าสัวนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ อืม ลักษณะนี้ นี่คือเหรียญเจ้าสัว หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เก่าๆแบบนี้เลยด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่า อันนี้ก็หากันอยู่นะ ก็หากันอยู่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีก ก็จะเป็นหลายคนรู้จักอาจจะถ้าสายพระเครื่องจะต้องรู้จักวัดสะพานสูงหลายคนก็บอกว่าจะต้องเป็นหลวงปู่เอี่ยมสิ ใช่ครับ ปิดตาต้องเป็นหลวงปู่เอี่ยม แต่มีมีมีอีกที่ไม่ใช่หลวงปู่เอี่ยม แต่เป็นวัดสะพานสูงหลวงปู่กลิ่นอ่า นะดูตำราด้วยต้องดูตำราตาม นี่ครับหลายคนหลงนะมาโดนหลอกว่าเอ้ยหลวงปู่เอี่ยมไม่ใช่หลวงปู่กลิ่นก็ได้สร้างไว้เหมือนกัน หลวงปู่เอี่ยมก็สร้าง แต่ต้องดูดูแยกให้เป็นด้วย นี่ลักษณะนี้ วัดสะพานสูงเน้นเอ่อถ้าเป็นตะกรุดนี่นะ โอ้โหใครมีไว้เนี่ย สะพานสูงปิดตาตะกรุด วัดสะพานสูงตะกรุดวัดหนังวัดหนังนี่ไม่มีตะกรุดให้ดู <coughs> ทีนี้มีองค์อีกองค์หนึ่งอายุจริงๆสร้าง เจ็ดร้อยปีได้ อ่า ตอนนี้วัดน่ะ ตั้งแต่สร้างเขื่อนมาวัดอยู่ในน้ำตลอด วัดอยู่ในน้ำเลยจมน้ำเลยสร้างเขื่อนมา พระท่ากระดาน อ่า นี่เรามาดูกัน จะเป็นลักษณะนี้เจ็ดร้อยกว่าปีที่ ที่สร้าง ตอนนี้วัดอยู่ในน้ำ นี่แหละครับ ลักษณะ ความเก่า ความ เนื้อหา นะครับ คนก็สาย สาย สายพระกรุก็จะเล่นหากัน อ่า อ่า นี่เลยครับ ท่ากระดาษ อ่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันองค์นี้ดีกว่า ครับ ที่จะต้องพกกันไว้เลย ติดรถติดราหากัน หลวงพ่อทวด อ่า หลวงพ่อทวดนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นหลายแบบ อันนี้ผมยกตัวอย่าง เป็นหลวงพ่อทวด ที่รุ่นที่มีตัวทอ อ่า หน้าชัดมาก สวยมาก ถามว่าตัวทออยู่ตรงไหน อ่า จะดูที่ ฐานบัวนะครับ นั่นนะครับ ใต้ ก็จะเห็นเป็นตัวทออยู่ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวทอ นะครับ ก็มีหลายแบบเช่าหากันอยู่ นะครับ ศิลปินหลายคนดาราหลายคนก็พกติดตัว อ่า อ่า นี่ แล้วมันมีอีกเหรียญหนึ่ง อันนี้เหรียญนี้ผมหวงมาก แล้วก็ ถ้าใครจะสนใจก็แพงอ่ะ ผมบอกได้เลยผมปล่อยแพงองค์นี้นะครับ กำลังมาอยู่ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ เหรียญนี้เลย เหรียญนี้ เหรียญนี้ติดต่อได้แต่แพง อ่า เอาแพงเลย นะครับ เป็นเหรียญใช้งาน นะครับ วัดเครือวัน หลวงพ่อแก้วชลบุรี ด้านหลังจะเป็นปิดตาแบบนี้เลย อ่า ลงอักขระ นะครับ ความเก่า ห่วงเดิมๆ อ่า แบบนี้เลย อ่ะ แถมหลวงปู่สุขให้ดูอีกองค์แล้วกัน วัดปากคลองมะขามเฒ่า ไหนๆก็พูดนะถึงหลวงปู่เอี่ยม นี่คือเหรียญเก่านะครับ เป็นไงครับ เหรียญใช้งานก็จะเป็นอย่างนี้ สองสี่ น่าจะสองสี่สอง สองศูนย์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ่า เหรียญเก่าๆแบบนี้เลย อ่า อ่ะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้ เดี๋ยวจะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี อ่า คิว อาร์ Code ไลน์ และเบอร์โทรไว้ ราคาไม่เท่ากันในแต่ละองค์นะครับ เช่าหากันไม่เท่ากัน บางองค์แพง บางคน บางองค์ ก็ราคาทั่วไป นะครับ ก็ฝากไว้เอามาดูกัน เผื่อชอบ เผื่อใครชอบ เผื่อใครสนใจก็ติดต่อมา ขอบคุณมากครับสำหรับ คลิปนี้เป็นคลิปพระริมทาง สวัสดีครับ